ดาราสาวอัปเดตชีวิตหลังเต่งคิดจะเลิกกันสามีตลอดเวลา ในรายการโมมสเตอร์ EP 0.85 เป้งออนจิราได้ออกมาตอบคำถามชีวิตหลังจากแต่งงานและมีลูกกับคำถามที่ว่า ตั้งแต่มีลูกความสัมพันธ์กับพ่อหมีเป็นยังไงบ้าง เป้ง ช่วงแรกๆตีกันเยอะ เราเป็นแม่มือใหม่ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เราเป็นคนนอย ไม่ว่าจะทำอะไรเราจะกังวลไปหมด เขาก็จะบอกว่า you รู้ไหมจากที่ I เป็นคนที่ไม่เคยเครียด you มาทำให้ I เครียดไปด้วยเราก็เลยเหมือนตีกันแต่ชีวิตครอบครัวมันก็แบบนี้แหละเราอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตมากกว่าตอนที่ เป็นแฟนกันมันคือการปรับตัวระยะยาว พอมีลูกแล้วเราต้องประคับประคองครอบครัวให้ดีขึ้น ตั้งแต่คบกันมาเคยจะเลิกกันบ้างไหม เป้ง ตลอดเวลาตั้งแต่ก่อนมีลูกคือตลอดเวลาตอนท้องเราก็แบบไม่ไหวแล้วเราจะเลิกแล้วนะ มันเป็นข้อเสียของเป้งในเมื่อก่อนที่เราไม่มีความอดทน เราคิดว่าวิธีที่ง่ายที่สุดเมื่อก่อนคือเลิกกันแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันต้องคุยและปรับความเข้าใจกัน เลอาก็ถือเป็นกาวใจลูก happy เราก็โอเค